อุทกภัยครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยครั้งนี้ สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจและชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในประเทศ อีกทั้งยังได้ลามไปถึงห่วงโซ่อุปทานของผลิตภัณฑ์ต่างๆในต่างประเทศ จนไม่เฉพาะเพียงแค่คนไทยเท่านั้นนะครับ ที่ได้ทักทายกันด้วยคำว่า น้ำท่วมไหม น้ำลดหรือยัง แต่คนต่างชาติเองนั้นก็สนใจในปรากฏการณ์ธรรมชาติลงโทษครั้งนี้เช่นกัน ความจริงแล้วหากย้อนดูประวัติศาสตร์จะพบว่าน้ำท่วมนั้นถือว่าเป็นภัยธรรมชาติที่คุกคามมนุษย์ตลอดมา บ้างก็ทำให้เมืองใหญ่ทั้งเมืองหายไปกับตา บ้างก็ทำให้เกิดผลแพ้ชนะระหว่างศึกสงคราม แม้กระทั่งปัจจุบันน้ำท่วมก็ยังคุกคามประเทศต่างๆอยู่ตลอด ไม่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น ต้องยอมรับเลยว่าน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้นั้นทำให้ผู้คนได้รู้จักกับน้ำกันมากขึ้น และคงจะหันมาใส่ใจปัญหานี้เพิ่มขึ้น เช่นเดียวกับเรื่องของการจัดการบริหารน้ำซึ่งก็คงจะไม่สามารถทำอย่างมักง่ายได้อีกต่อไป รัฐบาลก็ควรจะทำหน้าที่เป็นแรงผลักดันสำคัญในการหาความร่วมมือของทุกฝ่ายเพื่อจัดการน้ำอย่างจริงจัง ไม่เช่นนั้นจะเกิดปัญหาเช่นนี้อีกในปีถัดไป ข้อมูลข่าวสารต้องไม่ถูกปิดบังเพื่อให้ทุกฝ่ายนั้นสามารถเตรียมรับมือได้ทัน เพราะว่านี่ไม่ใช่เรื่องของการขายหน้า แต่เป็นเรื่องของชีวิตผู้คนนับล้าน เทคโนโลยีต่างๆนั้นควรจะต้องถูกนำมาใช้เพื่อให้วิเคราะห์สถานการณ์และรับมือป้องกันน้ำได้อย่างเต็มที่ อย่างเช่น ค่าย IBM ได้พัฒนาเทคโนโลยีในการประเมินน้ำท่วมที่วิเคราะห์ได้เร็วกว่าข้อมูลเรียลไทม์ถึง100 เท่า พูดง่ายๆนะครับว่ารู้ล่วงหน้านั่นเองไม่ใช่แค่การตรวจสอบแม่น้ำสายหลัก แต่ IBM ได้รวมเอาคลองและทางน้ำเล็กๆน้อยๆเข้าไว้ด้วยกันในโมเดลวิเคราะห์บวกกับการใช้ข้อมูลประกอบด้านรายงานสภาพอากาศ ลักษณะการจัดการน้ำของแต่ละเมือง รวมไปถึงแผนฉุกเฉินของทีมที่รับผิดชอบ เพื่อช่วยในการวางแผนรับมือปัญหาน้ำท่วมในสหรัฐอย่างจริงจัง ผังเมืองที่เหมาะสมอาจจะต้องถูกนำมาทบทวนกันอีกครั้งสำหรับเมืองไทย โดยเฉพาะเมืองหลวงของประเทศอย่างกรุงเทพมหานคร รวมไปถึง solution ต่างๆที่ควรเร่งสร้างเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาในอนาคต อย่างเช่นอุโมงค์ยักษ์สำหรับระบายน้ำใต้ดินตามแนวถนนพระราม 9 รามคำแหงถือว่าเป็นโปรเจกต์จัดการน้ำที่สมควรมีเพิ่มมากขึ้น อย่างที่ทราบนะครับว่ายังมีอีกหลายประเทศที่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม อย่างมาเลเซียเองนั้นก็จะมีปัญหาน้ำท่วมในกัวลาลัมเปอร์ และก็ได้มีการพัฒนา Smart Tunnel ซึ่งก็จะมีโครงการดังกล่าวนั้นขึ้นมาอยู่ในย่านสำคัญสำคัญในเมือง แต่ว่าจะมีจุดต่างจากอุโมงค์ระบายน้ำในบ้านเรา นั่นก็คือ Smart Tunnel นั้นทำหน้าที่เป็นอุโมงค์ใต้ดินสำหรับรถยนต์ไปด้วยในตัว แต่เมื่อถึงคราวต้องระบายน้ำก็สามารถปิดการจราจรบางส่วน หรือทั้งหมดก็ได้เพื่อใช้เป็นทางระบายน้ำใต้ดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือยกตัวอย่างอย่างเช่นในโตเกียวเองก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่ที่ชื่อว่า G-Cans หรือที่หลายคนเรียกกันว่าวัดใต้ดิน ซึ่งเริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้ว อยู่ลึกลงไปใต้ดินราว 50 เมตร และมีแท้งน้ำขนาดใหญ่ที่มีความสูงถึง 25.4 เมตร ยาว 177 เมตร และกว้าง 78 เมตร โดยมีเสาคอนกรีตรวม 59 ต้น พร้อมเครื่องสูบน้ำที่ช่วยส่งน้ำลงแม่น้ำได้ราว 200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เชื่อกันว่านะครับหลังน้ำท่วมครั้งนี้นั้นคงจะได้เห็นเทคโนโลยีอีกมากมายที่จะถูกนำมาใช้เพื่อป้องกันน้ำท่วมในครั้งหน้า อย่างเช่นกำแพงกั้นน้ำอัตโนมัติจาก Global Flood Defense System ซึ่งเลื่อนเปิดปิดได้ และดีกว่าการตั้งกระสอบทราย หรือแนวรั้วกั้นน้ำ Aqua Fence ที่มีการนำมาใช้แล้วในประเทศไทยตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา เพราะว่าการฝากชีวิตของผู้คนไว้กับปริมาณน้ำฝน น้ำทะเลหนุน และกระสอบทรายนั้นคงจะไม่สามารถให้ความมั่นใจกับเราได้อีกต่อไป ในสัปดาห์หน้าติดตามเรื่องราวของการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยี video conferencing ในกรณีเกิดภัยพิบัติในครั้งนี้ครับ